นี้นะคะโรงแรม ICI Asakusabashi ตรงนี้ หน้าโรงแรมก็จะมี Aeon นะคะ แล้วก็มีเซเว่นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ อันนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศล็อบบี้น่ารักมากเลย ใครกินเหล้าญี่ปุ่นก็
สาเก
เขาไม่เขาบอกก็คือสาเกคือเหล้าญี่ปุ่นแหละ
อืม
ก็คือสามารถกินได้มีทั้งหมด3ชนิดเนอะ enjoy ได้เลยนะคะ ถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครจะทานก็ทานได้เลยนะเนี่ยนั่งทานได้เลยเนาะ หรือว่าเอาไปกินในห้องก็ได้เช่นกันนะคะ เอาแก้วมาใส่นะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เราขึ้นมาแล้วนะในห้อง 902 นะคะ ห้องจองไว้เป็นห้อง2เตียงนอนนะคะ twin room นะเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยนะ โอ้ห้องเย็นดีจัง ว้าวน่านอน นี่นะคะพอมีสั่งของออนไลน์มานะคะ เขาก็ เอามาวางให้เรียบร้อยเลยเนอะก่อนที่เราจะ มาเช็คอินนะคะ อันนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็รีวิวห้องเนอะห้องก็อยู่ห้องริมสุดเลยนะคะ ห้อง 902 นะคะ แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ จริงๆ ถ้าเขาไม่ decorate อะไรแบบนี้มันจะมีพื้นที่ว่างมากมากมากกว่านี้อีกเยอะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้กางกระเป๋าได้ เนี่ย กางกระเป๋าได้สบายเลย โอเคไหมดีไหมห้อง ดึงออกมาได้อีกนะ นี่ โอเคเลยนะโบว่า โดยรวมนะทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโบจะทำห้องเขาพังไหมอะ อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไป ดูที่ห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันนะคะ ก็ นี่เลย เปิดไฟ ห้องน้ำกว้างมากทุกคน อ่างอาบน้ำเบ้อเร่อเลย นี่ ดู แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ยาสระผมใช้ของโพล่าสบายแล้วเรา หอมแน่นอนผมนุ่มลื่น ดั่งหนุดใหม่แน่นอนถ้าใช้ของโพล่านะคะ นี่ห้องน้ำอ่างอาบน้ำนะคะ คือสบายละวันนี้ แล้วก็นี่นะคะ กระจกนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กอีกที่หนึ่งนะ ในห้องน้ำก็มีให้นะ โถส้วม เป็นแบบญี่ปุ่นทันสมัยนะคะ ปรับได้เลยได้นะคะ ก็ลองใช้กัน อ่ะ กว้างไหมห้องน้ำ คือดีอ่ะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องกันเลยนะ โอ้ ทุกคน คือ โอเคเลยอ่ะ ทีนี้มันมืดๆไปหน่อยไหมยังไม่ได้เปิดไฟ อันนี้นะคะ หน้าต่างเนาะ หน้าต่างด้านหนึ่งขอให้ดูหน้าต่างก่อน ชอบดูวิว นี่มีวิวด้านหนึ่งด้วยนะ กระจกเปิดได้นะคะ โอเคเลย แล้วก็นี่ชั้นวางของเพียบเลย นะคะ ใครที่แบบชอบวางของก็วางได้ แล้วนี้มีตู้เซฟนะคะ กาต้มน้ำ แล้วก็อันนี้ไว้ใส่ของเนอะ แล้วก็แก้ว พวกนี้เนาะ ชั้นวาง แต่จริงๆอ่ะโบว่าไม่มีชั้นวางดีกว่านะ จะได้เป็นพื้นที่ว่างๆเนอะ แต่ก็อันนี้อาจจะเป็นดีไซน์ของเขานะ เฮ้ยห้องกว้างจริงดูดิ เตียงใหญ่มากเลยนะ อันนี้เตียงแบบ คือ เตียงใหญ่อะ เตียงใหญ่2เตียงอะนอน4คนได้เลยพูดถึงอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นห้องโบไม่แน่ใจว่าจริงๆนอน maximum ได้เท่าไหร่ แต่นี้โบจองมาแบบ2คนเป็น twin room นะคะ นี่หัวเตียงมีอะไรบ้าง ที่วางของแล้วก็ที่เปิดปิดไฟ อ๋อ แล้วก็เปิดนี่ไง สว่างขึ้นละ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็มีที่เป็น USB อันนี้ก็เป็นทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้กระเป๋าเมื่อกี้โบกองไว้ตรงนี้ก็ของเยอะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เป็น slipper มีตรงนี้ที่ขัดรองเท้า มี slipper ให้2คู่ เป็นกระจกเนาะ แล้วก็แอร์ปรับอุณหภูมิได้นะคะ เป็น แอร์ของห้องใครห้องมันเนอะก็เป็นแอร์ผนัง แอร์เพดาน แบบนี้ดีนะ อ่ะ คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ มาในส่วนของตรงนี้บ้าง ตรงนี้ก็เขาทำเป็นแบบเหมือนเป็นถังขยะเล็กๆอะค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้แยกเป็นแบบขยะอะไรนะคะ ก็สามารถทิ้งตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นกระจก แล้วก็ไดร์เป่าผมตรงนี้ อันนี้มีปลั๊กอีกแล้ว เป็นปลั๊กแบบ USB-C เอ้ย มีแบบ USB-C ด้วย แล้วก็เป็น USB ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ เป็น information เหรอ เป็นการ์ด instruction ต่างๆนะคะ อ๋อ ก็ ไม่มีอะไรเนอะ อ่ะ อันนี้ถ้าเกะกะก็เก็บนะ ก็รีโมท โทรทัศน์อยู่นี่นะคะ อันนี้ อ๋อ เอาออกมาเป็นที่นั่งได้ด้วยเนาะ เดาว่าอันนี้อะไรน่าจะเปิดได้ไหม ข้างล่างเป็นอะไรอะ เครื่องกรองอากาศเหรอ อ๋อ ข้างล่างเป็นเครื่องกรองอากาศแล้วเปิดยังไง วิ วิหลุดมาเลยอะ อ๋อ อ๋อ นี่เขาทำเป็นไอ้นี่ โอ้โห ดีไซน์แบบ นี่โบไม่ได้ทำของเขาพังนะทุกคน แต่ว่ามันสามารถปิดได้แบบนี้ โอเคนะ สวัสดีค่ะถ้างั้นเดี๋ยวมารีวิวแบบว่า สรุปรวมนะคะ จากการที่นอนโรงแรมนี้มาแล้ว 1 คืนนะคะ ก็คือโรงแรม ICI Asakusabashi นะคะ โรงแรม ICI Asakusabashi นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าอยู่แถวๆ Asakusa แน่นอนนะคะ อยู่ในย่าน Asakusa Ueno Akihabara นี่แหละค่ะนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โบเลือกนอนย่านนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มานอนในเครือ ICI ด้วยเนอะก็เลยมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ มาสรุปกันเลยนะคะ ที่เลือกจองที่นี่นะ เพราะว่า 1 ใหม่นะคะเป็นโรงแรมค่อนข้างใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ เดินทางสะดวกก็คือเลือกทำเลแล้วก็ความใหม่เสมอนะคะของโบจะเป็นแนวนี้นะคะ เดี๋ยวพูดถึงทำเลก่อนเลยนะคะทำเลที่นี่ค่อนข้างดี เพราะว่า ติด ใกล้ใกล้มากเลยจากโรงแรมเนี่ยที่พักเนี่ยเดินออกไปประมาณ 150 เมตรนะคะ ก็จะถึงสถานี Asakusabashi เนอะซึ่งสถานี Asakusabashi เนี่ยก็จะมีทั้ง JR แล้วก็มีทั้ง metro เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไปอีกประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะเจอกับสถานี บักคุโรโจนะคะบักคุโรโจ ซึ่งสถานีนี้เนี่ยทุกคนสามารถขึ้นไปแล้วก็นั่งไปโยโกฮาม่าได้อะไรได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่านอนที่สถานีเนี้ย Asakusabashi เนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาจากสนามบินฮาเนดะก็ได้ หรือจะไปสนามบินนาริตะก็ได้นะคะ แต่ว่าขบวนก็จะไม่ใช่ขบวนด่วน ไม่ใช่ขบวนแบบ express นะคะ ก็จะเป็นขบวนแบบ limited นะคะ ก็คืออาจจะจอดทุกป้ายนะ ก็เรียกว่านั่งต่อเดียวถึงสนามบินได้นะคะ ก็ลองเทียบเทียบใน Google Map เอาละกันนะคะ ใครที่สนใจหรือกำลัง ดูหารีวิวสำหรับโรงแรมนี้อยู่ก็ลองเทียบเคียงนะคะว่าทริปที่เราวางแผนจะเที่ยวเนี่ยเราจะไปไหนบ้าง แล้วถ้านอนโรงแรมเนี้ยเนี่ย เราจะต้องต่อรถไฟเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโบว่ามันค่อนข้าง ครอบคลุมแล้วเหมือนกันนะ มีทั้ง JR มีทั้งใต้ดินทุกคนก็ไปได้หมดแล้วนะคะก็รอบๆโรงแรมนี่นะ ร้านอาหาร มีเยอะเลยนะคะ ออกไปก็เจออีออนเลยหน้าโรงแรมนะคะเยื้องๆกัน แล้วก็มีเซเว่นนะคะ แล้วก็มี Family Mart แล้วก็เดินออกไปนิดนึงก็Lawson คือมีทุกเจ้าเลยอะทุกคนอ่ะพูดถึงทำเลไปแล้วนะคะ พูดถึงราคากันบ้างดีกว่าห้องที่โบจองมานะคะ เป็นห้องวิวเมืองนะคะ 17 ตารางเมตรนะคะค่ะโรงแรมนี้เป็นโรงแรมปลอดบุหรี่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรม pet friendly นะคะ ใครสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมาได้นะคะ ก็จะเห็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมาพักแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงมานะคะ บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นหมาแมวไหมบอกเลยว่าเขาแยกโซนไว้นะ แล้วก็ ไม่ได้มีแบบเขาเรียกอะไรขนเขินอะไรติดตามที่เราของที่เราใช้หรือที่นอนอะไรเงี้ยคือโบก็เช็คแล้วนะคะเขาก็แยกกันค่อนข้างสะอาดมาก โอเค แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเป็นวิวเมืองเนอะห้องรู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมด 13 ชั้น โบได้อยู่ชั้น 9 นะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นห้องที่แบบมีหน้าต่าง 2 มุมเลยเพราะเราอยู่ห้องริมสุดนะคะ ราคานะคะ 2 คืน 6,904 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ใช้ส่วนลดของ JCB เนอะก็คือลดไป 800 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนถ้าใครมีบัตร JCB นะอย่าลืมเอามาใช้นะคะ เวลาจองโรงแรมญี่ปุ่นนะเพราะว่ามันจะสามารถลดได้นะคะ 15%ต่อ 1 การจอง แต่ว่าสูงสุดไม่เกิน 800 บาทนะคะ อันนี้โบจองมา 2 คืนนะมัน 6,904 บาท ลดไป 800 ก็เหลือ 6,104 บาทนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะว่าจองมาได้ราคานี้นะคะ ก็คือเฉลี่ยแล้วว่าก็คือเฉลี่ยแล้วตกคืนละประมาณ 3,050 บาทนะคะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ แต่ที่นี่เขาก็มีอาหารเช้าบริการนะ ก็คือจ่าย 1,000 เยนนะคะ ต่อคนนะคะ ก็สามารถรับอาหารเช้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ มีนะคะที่นี่แต่ไม่ได้จอดฟรีนะ ก็คือจอดข้ามคืน 3,000 เยนนะคะ ย่านเนี้ยโบบอกเลยว่าถ้าใครไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนี้หรือเป็นโรงแรมอื่นเนอะในสถานี Asakusabashi นะคะ ที่จอดรถก็คืนละ 3,000 เยนนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครเอารถมาเนอะ มันจะดีมากเลยถ้าเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเมื่อวานอะอย่างพวกที่เขา decorate เอาไว้อะ ถ้ามันไม่มีอย่างเงี้ยห้องมันก็อาจจะโล่งขึ้นนะเพราะว่าโบเน้นแบบว่ากระเป๋าวางแบบ หาที่เก็บของชอบกางกระเป๋าที่พื้นอะไรเงี้ยแต่ที่พูดไม่ใช่ว่ากางกระเป๋าที่พื้นไม่ได้นะที่นี่ก็กางสบายนะแบบ2ใบพร้อมๆกันนะสบายเลยแล้วก็ที่ชอบอีกอันหนึ่งคือห้องน้ำกว้างแล้วก็อาบน้ำสนุกนะคะชอบห้องน้ำแบบนี้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าก็โอเคเพราะใน Agoda เขาได้คะแนนตั้ง9คะแนนนะทั้งทำเลทั้งอะไรอย่างเงี้ย9คะแนนโบว่าก็เยอะนะใน Agoda ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับโรงแรม ICI Hotel Asakusabashi ค่ะยังไงทุกคนก็ลองไปดูนะเวลาเราเลือกโรงแรมก็ให้เลือกจาก Google Map นะคะแล้วก็เทียบเอาว่าแบบสถานที่ที่เราจะไปกับโรงแรมนี้เนี่ยมันเดินทางง่ายไหมซึ่งโบเชื่อว่าก็ตอบโจทย์อยู่นะเพราะมันไปได้แทบจะทุกที่เลยที่ทุกคนฮิตเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ชินจูกุ ซึกิจิ Asakusa Ueno Akihabara เนี่ยนอนตรงเนี้ยมันผ่านหมดค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะถ้างั้นขอจบรีวิวโรงแรม ICI Hotel Asakusabashi เพียงเท่านี้นะคะถ้าหากชอบฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะถ้าหากถูกใจก็ฝากกด Subscribe ช่อง BoBoJang Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวขอนอนก่อนนะบ๊ายบาย